ปัญหารถอืด ขับแล้วรู้สึกหนืดๆ แถมเครื่องยนต์ยังมีเสียงดัง เมื่อใช้ความเร็วสูง ยังมีอาการเครื่องสั่นอีกต่างหาก ปัญหานี้หากปล่อยไว้นานๆ จะทำให้เครื่องยนต์สึกหรอมากขึ้น เครื่องหลวมไว อายุการใช้งานของรถน้อยลงด้วยนะครับ วิธีแก้ปัญหานี้ก็คือการล้างเครื่องยนต์ก่อนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ แต่ถ้าจะให้แกะเครื่องล้างเลย ก็อาจจะเสียเวลา และมีค่าใช้จ่ายที่สูง เราเลยมาแนะนำวิธีง่ายๆ ในการล้างเครื่องยนต์ นั่นคือการใช้น้ำยาล้างเครื่องยนต์ของ Liquid Moly ล้างเครื่องยนต์ก่อนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ เพียงแค่เทน้ำยาลงในเครื่องยนต์ ผสมกับน้ำมันเครื่องเก่าให้หมดกระป๋อง จากนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ สิบ นาที ห้ามบิดคันเร่ง ห้ามขับขี่โดยเด็ดขาด เพราะว่าน้ำมันเครื่องเริ่มจะไม่เกาะกับชิ้นส่วนโลหะภายในเครื่องยนต์แล้ว พอครบ สิบ นาที ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออก และเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปได้เลย น้ำมันเครื่องจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่อยากให้ใช้น้ำยาล้างเครื่องยนต์ของ Liquid Moly ก็เพราะว่าน้ำยาตัวนี้ไม่กัดซีลยาง และประเก็นที่อยู่ในเครื่องยนต์ ไม่ทำลายความหนืดของน้ำมันเครื่อง ไม่ทำให้เครื่องยนต์สึกหรอด้วย